สามสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนี
กลับมาพบกับคุยกับครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ยังเป็นนาฏยศัพท์ส่วนเท้าอยู่นะคะ เราอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าส่วนเท้ายังมีอะไรที่เราควรจะเรียนรู้อีกคะคุณครูคะ
วันนี้เราจะต่อเนื่องสำหรับการประและยกนะคะ
ค่ะ
พอยกเสร็จแล้วเราจะทำยังไงที่จะให้มันวางลงไปกับพื้นได้
ที่คุณแม่บอกว่ามาจากการประเท้าและยกอ่างั้นยังไม่ลืมค่ะ
ประแล้วยก อ่า
ประและยกค่ะ
ตบเท้ากับพื้นเบาๆ
ประ
อ่า
ยกนะคะ
ยก
นี่ตัวพระนะคะ
ตัวนี้ก้าวหน้า อันนี้เรียกก้าวหน้า หลักการของการก้าวเท้าของละครนะคะ ยก ประแล้วยก เวลาก้าวต้องเอาส้นเท้าลงก่อน นี่คือกฎเหล็กค่ะ ส้นเท้าลงก่อนทุกครั้งในการก้าวเท้า เราจะไม่เอาปลายเท้าลง ประ ก้าวผิด ก้าวผิดเอาปลายเท้าลง อย่างนี้ผิด
คือจะต้องใช้ส้นเท้าลง
ส้นเท้าลงค่ะ วัดพื้นไป
ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า
ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า เรียกว่าก้าวหน้า อ่า ทีนี้ก้าวข้างของตัวพระ
ยกเท้าเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เฉียงเท้า ว่าตรงมาวัดพื้น อ่า เอาส้นเท้าลงถูกต้อง เก่งมาก เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ
น้ำหนักเท้าอยู่ทางไหนคะคุณแม่
น้ำน้ำหนักเท้าก็ต้องอยู่เท้าหน้าค่ะ
อยู่เท้าหน้านะคะ
ถ่ายน้ำหนักไปที่ข้างหน้า ก้าวข้างนะคะ
ค่ะ แล้วตัวนางล่ะคะเป็นอย่างไรคะตัวนาง
ตัวนางก็เขาก็จะต้องเรียบร้อยลบเหลี่ยม อ่า ตบเท้า
มาจากการผสมเท้าประเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ยกเท้าเหมือนกัน
หน้าแข้งนะเสร็จแล้วก็ก้าว
ค่ะ
เอาเท้าวัดลงไปอย่าก้าวยาว ลงเลย ลง ก้าวตรงไปข้างหน้า ย่อ เท้าหลังนี่เปิดส้นนะคะ เท้าหลังนี่ต้องเปิดส้น เปิดส้นเท้าที่อยู่ข้างหลัง ถ่ายน้ำหนักมาไว้ข้างหน้า ทั้งตัวพระและตัวนาง ก้าวข้าง
ก้าวข้างนะคะ ยกค่ะ
ยก ก้าวข้าง เฉียงเท้ามาข้างๆ เต็มเหลี่ยม อ่า แล้วก็หลบเข่า เท้าที่อยู่ข้างหลังเปิดส้นเล็กน้อย ถ่ายน้ำหนักมาไว้ข้างหน้า อันนี้ค่ะ คือก้าวข้างของตัวนางนะคะ
ค่ะ
ต้องเอาส้นเท้าวัดไปกับพื้นก่อน แล้วก็ค่อยเอาปลายเท้าลง อย่าเอาปลายเท้าลงก่อน แล้วก็ส้นเท้าวางอย่างนี้ไม่ใช่
อยากให้คุณแม่สรุปสั้นๆ เกี่ยวกับการก้าวเท้าสองท่านี้ค่ะ
การก้าวเท้านี่นะคะ คือการลักษณะของการยกหลังจากประเท้าแล้วยกขึ้นมาแล้ว เราจะก้าวไปในทิศทางใด เราก็ต้องเอาเท้าเนี่ยพุ่งตรงไปตรงนั้นก่อน แล้วก็ลงด้วยส้นเท้า ไม่ว่าจะเป็นตัวพระหรือตัวนาง เพียงแต่ตัวนางนั้นต้องลบเหลี่ยมหรือหลบเหลี่ยมเท้า ส่วนตัวพระนั่นก็กันเข่าออก แล้วก็เปิดส้นเท้าที่อยู่ด้านหลังโดยไม่ต้องรับเท้าไหนที่อยู่ด้านหน้าให้เป็นเท้าที่รับน้ำหนัก
โอ้โห ไม่ยากเลยนะคะสำหรับการก้าวเท้านะคะสำหรับตัวพระและตัวนาง ลองไปฝึกกันดูนะคะ ฝึกบ่อยๆ เรียนรู้บ่อยๆ จะเก่งเองค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับการก้าวหน้าและก้าวข้างค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนรักนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
นาฏศิลป์เรียนรู้สนุกนะคะ เรียนให้สนุกค่ะ